สวัสดีครับวันนี้เราก็มาโปรโมชั่นสุดแสนจะพิเศษเลยนะครับ เป็นปั๊มลมอัตโนมัตินะครับมีทั้งแบบเข็มนะครับปกติราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเราลดวันนี้เหลือเพียง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทให้ฟรีอีกห้าอย่างนะฮะแล้วก็มีโปรโมชั่นแบบดิจิตอลนะครับแบบปั๊มลมดิจิตอลนะครับจากราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทวันนี้พิเศษสุดๆนะครับเหลือเพียง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเราแถมให้อีกห้าชุดนะครับมีทั้งสายรัดล้อมีทั้งน้ำยาเคลือบกระจกน้ำยาล้างกระจกแล้วก็สเปรย์เติมลมปะยางนะครับเดี๋ยวมีอะไรมั่งไปลองดูกันนะครับแบบเข็มกับแบบดิจิตอลต่างกันยังไงครับถ้าเป็นแบบเข็มนะครับก็เราก็จะกะเอานะฮะหรือว่าแบบเข็มที่หน้าโชว์หน้าจอเนี่ยครับอันนี้ก็คือปั๊มลมนะครับในกรณีที่ว่ารถเรามันยางซึมนะฮะไม่ใช่ยังไม่รั่วนะครับยางมันซึมหารูรั่วไม่เจอนะครับจอดเฉยๆยางก็แบนแต่แต่นะฮะอันนี้เราก็ใช้งานได้เลยโดยที่ว่าเอาสายเสียบเข้าไปที่จุดบุหรี่รถยนต์นะครับอ่าแล้วก็สตาร์ทรถนะฮะแล้วก็เอาจุกลมหมุนเข้าไปตรงล้อยางปั๊มลมมันก็จะทำงานโดยอัตโนมัตินะครับถ้าเต็มแล้วถ้าเป็นแบบเข็มนะครับแล้วก็ถอดปลั๊กถอดสวิตช์เองนะครับส่วนเป็นแบบดิจิตอลนะครับก็จะสบายหน่อยนะครับก็คือเราตั้งค่าของแรงดันลมได้เลยนะครับแล้วก็เวลาลมมันเต็มมันก็จะตัดเองโดยอัตโนมัตินะครับอ่าตัวนี้จะโชว์หน้าจอนะครับเป็นแบบดิจิตอลนะครับกรณีเวลายางเหยียบตะปูเหยียบเรือใบนะฮะหรือว่าเหยียบเหล็กแหลมทิ่มยางรั่วยางแบนแต๊แต่นะครับอ่ากลางทางหรือว่ากลางค่ำกลางคืนตัวนี้สามารถอ่าหมุนเข้าไปนะครับแล้วกดสวิตช์มันจะวิ่งเข้าไปปะยางเสร็จพร้อมอ่าเติมลมขึ้นมานิดหน่อยนะครับอ่าพอลมมันไม่เต็มเราก็ใช้ปั๊มลมที่เราซื้อไปเนี่ยครับอัดตามเข้าไปเลยนะครับอัดตามเข้าไปเลยสูบลมเข้าไปเลยนะครับนะกรณีนี้ก็คือปะเสร็จนะฮะปะยางเสร็จแล้วก็เติมลมในตัวนะฮะทีนี้เราก็จะแถมให้อีกนะครับอุปกรณ์ที่ติดไว้ในรถก็คือสายรัดล้ออัจฉริยะนะครับเนี่ยครับเขาเรียกว่าในกรณีที่ว่ารถเราเนี่ยขับรถไปนะฮะอ่าไปนอกสถานที่ไปติดลมนะช่วงนี้หน้าฝนด้วยนะครับติดลมติดโคลนนะครับไปคนเดียวนี่ทำอะไรไม่เป็นนะครับวิธีการใช้สายรัดล้อก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงเอาเข็มขัดมันจะเป็นเหมือนเข็มขัดนะครับแล้วรัดตรงล้อแล้วก็ลูดเหมือนเข็มขัดเท่านั้นก็เสร็จแล้วก็วิ่งรถออกไปได้ง่ายๆเลยนะครับนะฮะแถมให้หนึ่งเส้นนะครับแถมให้หนึ่งเส้นแล้วช่วงนี้พิเศษสุดๆนะฮะหน้าฝนนะครับเรายังมีน้ำยาเคลือบกระจกป้องกันน้ำเกาะในกรณีหน้าฝนนะครับเวลาวิ่งรถลุยฝนนะครับน้ำมันจะกิ้งเหมือนอยู่บนในบัวบอลเวลาเรามองเวลาเราขับทัศนะในการขับขี่มันจะใสแจ๋วมากเลยครับอันนี้ก็ทำสักประมาณสองเดือนหนึ่งครั้งนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งไม่พอนะครับอันนี้ช่วงหน้าฝนเหมือนกันนะครับเป็นน้ำยาล้างกระจกน้ำยาเติมหม้อพักกระจกนะครับน้ำยาเติมหม้อพักกระจกวิธีใช้ก็ใช้ง่ายๆนะครับใส่ตรงหม้อรีเสิร์ฟกระจกเวลาเราฉีด อ่ายางปัดน้ำฝนมันจะใสแจ๋วนะครับทั้งชุดนี้นะครับทั้งชุดนี้ถ้าเป็นแบบเข็มนะครับ ชุดละเก้าร้อยเก้าสิบบาทโอ้โหได้หนึ่งชิ้นสองชิ้นสามชิ้นสี่ชิ้นห้าชิ้นโคตรคุ้มเลยนะครับถ้าเป็นแบบอ่าดิจิตอลนะครับอ่า หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับอ่าได้ก็ประมาณห้าชิ้นเหมือนกันนะครับนี่โคตรคุ้มเลยครับโปรโมชั่นนี้เราเหลือเพียงหนึ่งร้อยชุดเท่านั้นเองนะครับเหลือเพียงหนึ่งร้อยชุดเท่านั้นเองนะครับสนใจใส่ชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ชัดเจนนะครับสนใจสั่งซื้อใส่ชื่อที่อยู่ให้ชัดเจนนะครับเบอร์โทรให้ชัดเจนหรือว่า add ไลน์ inbox มาหรือว่าโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับโอเคนะครับขอบพระคุณมากครับ
ทางทีมงานได้ทดสอบโดยใช้รถเก๋งวิ่งเหยียบตะปูขนาด
เหยียบแล้วนะครับเหยียบแล้วนะครับ
สาม นิ้วทั้งสองดอกให้เห็นกันจะจะ
อ่าดังปีแล้วครับอันนี้มันติดบางบาง ถอนถอนออกให้ได้นะครับนี่ฮะ โอ้โหยางแบนแล้วครับดูครับยางมันแบนตั้งนานแล้วครับมันเร็วมากดูดูขนาดตะปูแล้วครับ นะฮะที่มันเข้าไม่สุดเห็นไหมครับ มันทะลุแม็กเข้าไปเลยนะครับนะฮะวิธีที่เติมหรือว่าวิธีใช้ที่ถูกต้องต้องให้อยู่ยุบลมยางอยู่ขนาดอย่างนี้นะฮะหรือว่าอยู่ประมาณนี้อย่าให้อยู่สูงมากนะครับ ให้อยู่ประมาณนี้นะครับให้หมุนตัวนี้เข้าไปคล่องๆอย่าให้ปีนเกลียวนะครับอย่าให้ปีนเกลียวผมกดเข้าไปเลยนะฮะดูนะครับ กดเข้าไปได้ยินเสียงไหมครับ นะฮะ กดเข้าไปเลยสักประมาณครึ่งกระป๋องเลยนะครับ นะครับนิดเดียวใช้เวลาประมาณไม่เกินห้านาทีแน่นอนแล้วก็ดึงออกเลยครับ นะฮะมา
ง่ายครับ กดตรงนี้ครับ ตั้งไปที่สามสิบนะครับ เพราะว่าเป็นรถเก๋งนะครับ
อ่าล้อหน้าต้องสามสิบนะครับล้อหน้าใช่ไหมช่าง
ครับผม ครับ
อ่าอ่า
อ่า เริ่มเติมแล้วครับ
อ่าฮะ
เนี่ยครับ
อ่าครับเติมลงมาเลยนะครับผมว่ามีไฟฉายด้วยนะครับกลางค่ำกลางคืน นะฮะ โอ้โหถ้าเป็นรถรถเก๋งนี่เร็วมากนะครับอันนี้สิบสี่ปอนด์ขึ้นมาแล้วนะครับ ดูลมนะครับดูนะครับดูนะครับจากสามสิบนะครับ
ครับ
จากสามสิบปอนด์นะพอสามสิบปอนด์แล้วก็ตัดได้เลยนะครับอันนี้เราตั้งที่สามสิบปอนด์แล้วมันไม่เข้าแล้วนะครับโอเคนะฮะ
ครับผม
ดูนะครับเราก็รีบเก็บอุปกรณ์แล้วก็ไปได้เลยนะครับ
เวลาเราขึ้นยางปัดน้ำฝนน่ะมันจะได้สะอาดนะครับคราบมะลุงคราบแมลงคราบเขม่าคราบน้ำมันมันจะได้ออกวิธีการใช้เติมหมดขวดนี้เลยดูนะครับวิธีการเติมง่ายมากคุณผู้หญิงก็เติมได้ แกะขึ้นออกมาเนี่ยก็เติมลงเท่านั้นเองนะครับเนี่ยดูนะครับ อ่ะใส่หมดขวดเลย นะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็เติมน้ำตามเท่านั้นนะให้เต็มเท่านั้นเองนะครับดูนะครับ นะฮะเติมน้ำเติมเต็ม เท่านั้นเองนะครับ